สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการพลังแห่งพระวจนะพี่น้องที่รักยิ่งครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณสำหรับผู้เชื่อที่เป็นคริสเตียนพระวจนะของพระเจ้ายังเป็นโคมส่องเท้าให้กับเราทั้งหลายด้วยในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดที่หลายคนอาจจะพูดว่าไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินไปในทิศทางใดแต่สำหรับคริสเตียนแล้วเรามีพระวจนะที่เป็นโคมส่องเท้าที่จะส่องนำพาให้ชีวิตเราก้าวเดินไปอย่างปลอดภัยก้าวเดินไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้ายังมีอำนาจสามารถที่จะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ให้กับชีวิตของเราทั้งหลายได้และพระวจนะก็ยังเป็นคำสัญญาของพระเจ้าเมื่อพระองค์ตรัสสัญญาสิ่งใดพระองค์จะทำตามสิ่งนั้นเสมอวันนี้หัวข้อที่อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปันกับพี่น้องเพื่อจะหนุนจิตชูใจให้พี่น้องมีความหวังมีกำลังใจในการก้าวเดินไปกับพระเจ้ามีชื่อว่าวางใจในพระเจ้าชีวิตเป็นสุขพี่น้องที่รักยิ่งวางใจในพระเจ้าชีวิตเป็นสุขพี่น้องครับมีคำหนึ่งกล่าวว่าความทุกข์เกิดขึ้นจากความกังวลใจเช่นเช่นเดียวกันความสุขก็เกิดขึ้นจากความวางใจโดยเฉพาะชีวิตคริสเตียนเราวางใจในพระเจ้าเมื่อเราวางใจพระเจ้าชีวิตเราก็เป็นสุขในสดุดีบทที่แปดสิบสี่ข้อสิบเอ็ด สิบสองได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่าพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์และเป็นโล่พระองค์จะปูนความชอบและเกียรติพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยจากบุคคลที่เดินอย่างเที่ยงธรรมข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาบุคคลที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข พี่น้องที่รักยิ่งบุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุขน้ำพระทัยพระเจ้าต้องการให้พี่น้องเป็นสุขจากพระวจนะบริบทนี้มีสามหัวข้อใหญ่ๆที่จะมีโอกาสได้หนุนใจพี่น้องนะครับ ในข้อที่สิบเอ็ดนะครับพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์หมายความว่าพระเจ้าของเราเป็นความสว่าง พี่น้องครับทำไมชีวิตคริสเตียนที่วางใจพระเจ้าจึงเป็นสุขเป็นสุขเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นความสว่างให้กับเขาเป็นสุขเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นความสว่างในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาหลายคนอาจจะพูดว่ามืด มองไม่เห็นหนทางแต่พระเจ้าจะเป็นความสว่างให้กับเราพระองค์จะส่องนำทางให้กับชีวิตของเราในโยบบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สามได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า เมื่อประทีปของพระองค์ส่องเหนือศีรษะข้าและข้าเดินฝ่าความมืดไปด้วยความสว่างของพระองค์ โยบได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อประทีปของพระองค์ส่องเหนือศีรษะข้า ข้าเดินฝ่าความมืดไปด้วยความสว่างของพระองค์พี่น้องครับชีวิตเราต้องการความสว่างแห่งชีวิตพระเจ้าจะเป็นความสว่างให้กับชีวิตของเราดังที่โยบได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อประทีปของพระเจ้าก็คือเมื่อความสว่างของพระองค์ส่องเหนือศีรษะของเขาข้าเดินฝ่าความมืดไปด้วยความสว่างของพระองค์พี่น้องครับไม่ว่าสถานการณ์โลกนี้จะมีอุปสรรคจะมีสถานการณ์ต่างๆที่สร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับเราเราจะเดินฝ่าไปได้ด้วยความสว่างของพระองค์เราจะไปถึงฝั่ง พระเจ้าที่เป็นความสว่างจะส่องนำทางให้เราก้าวเดินไปสู่ชัยชนะนี่คือข้อแรกพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์พระเจ้าเป็นความสว่างนั้นคนที่วางใจพระเจ้าจึงเป็นสุขทำไมจึงเป็นสุขครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นความสว่างให้กับเขาในข้อที่สิบเอ็ดตอนกลางก็กล่าวเอาไว้ต่อว่าพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์และเป็นโล่ ทำไมคริสเตียนเราจึงมีความสุขครับเพราะเราวางใจพระเจ้าเราวางใจพระเจ้าที่เป็นโล่พี่น้องครับโล่มีเอาไว้เพื่อป้องกันพระเจ้าของเราจะเป็นโล่ป้องกันให้กับชีวิตของเราในโลกที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายชีวิตของเราสามารถอยู่ได้อย่างอุ่นใจ วางใจพระเจ้าได้ว่าชีวิตเราจะปลอดภัยเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นโล่ให้กับเรานั้นคริสเตียนเราจึงมีความสุขใจเพราะเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปทำงานเราจะไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าชีวิตเราจะปลอดภัยเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นโล่หมายความว่าพระเจ้าจะปกป้องเราให้ปลอดภัยในปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ อยู่มาพระดำรัสของพระเจ้ามาถึงอับราฮัมด้วยนิมิตว่าอับราฮัมเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้าบำเหน็จของเจ้าจะยิ่งใหญ่นี่คือถ้อยคำพระเจ้าที่มาถึงอับราฮัมผ่านทางนิมิตพระเจ้าได้ตรัสกับเขาเอาไว้ดังนี้ว่าอยู่มาพระดำรัสของพระเจ้ามาถึงอับราฮัมด้วยนิมิตว่าอับราฮัมเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้าพี่น้องครับโดยพื้นฐานมนุษย์ทุกคนมีความกลัวทั้งสิ้นแต่สำหรับคริสเตียนแล้วเมื่อเราบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรากลัว พระเจ้าไม่ต้องการให้เรากลัวพี่น้องครับพระเจ้าบอกอับราฮัมและบอกพี่น้องด้วยว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้าอย่ากลัวเลยพระเจ้าจะปกป้องเรา พี่น้องครับในท่ามกลางสถานการณ์โลกที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นในโลกนี้พระเจ้าบอกว่าอย่าให้เรากลัวแน่นอนการไม่กลัวไม่ได้บอกว่าให้เราประมาทแต่พระเจ้าไม่ต้องการให้เรากลัวพระเจ้าเป็นโล่ให้กับเรา เราสามารถอยู่อย่างสุขใจได้ โดยการวางใจพระเจ้าว่าชีวิตของเราจะปลอดภัยเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นโล่ให้กับเราพระองค์จะเป็นความปลอดภัยให้กับเรายามที่พี่น้องเดินทางพระองค์จะเป็นโล่ให้กับพี่น้องในการเดินทางยามที่พี่น้องออกไปหาลูกค้าหรือออกไปทำงานพระเจ้าจะเป็นโล่ให้กับพี่น้องในการออกไปหาลูกค้าชีวิตพี่น้องจะปลอดภัยเพราะว่าพระเจ้าเป็นโล่พี่น้องครับพระเจ้าเป็นอย่างไรพระองค์จะสำแดงความเป็นพระองค์แบบนั้นถ้าพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะเป็นโล่พระองค์ก็จะสำแดงออกในการปกป้องพี่น้องให้ปลอดภัยขอเพียงแต่พี่น้องวางใจในพระเจ้าพี่น้องครับชีวิตเราจะเป็นสุขเมื่อเราวางใจพระองค์ทำไมจึงเป็นสุขครับพระเจ้าเป็นโล่ให้กับเราและพระวจนะพูดต่อเอาไว้อีกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยจากบุคคลที่เดินอย่างเที่ยงธรรมพี่น้องครับพระเจ้าไม่เพียงแค่เป็นความสว่างเป็นโล่แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าใช้คำว่าพระเจ้าไม่ได้หวงของอันดีไว้เลยจากบุคคลที่เดินอย่างเที่ยงธรรมไม่เพียงแค่พระองค์เป็นความสว่างเมื่อเราวางใจเราจะเป็นสุขไม่เพียงแค่พระองค์เป็นโล่เมื่อเราวางใจเราจะเป็นสุขแต่พระเจ้ายังไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยสำหรับคนที่เดินติดตามพระองค์พระวจนะกล่าวเอาไว้ว่าพระองค์จะปูนความชอบและเกียรติพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยจากบุคคลที่เดินอย่างเที่ยงธรรมพี่น้องครับตราบใดที่เราเดินไปกับพระเจ้าชีวิตของเราสามารถที่จะสุขใจได้วางใจในพระเจ้าได้ว่าชีวิตของเราพระเจ้าจะประทานสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตของเราพี่น้องครับพระเจ้าของเราแสนดีพระเจ้าของเราประเสริฐพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยจากบุคคลที่เดินไปกับพระองค์อย่างเที่ยงธรรมพี่น้องครับขอเพียงแต่เราเดินไปกับพระองค์อย่างเที่ยงธรรมขอเพียงแต่เราจะวางใจในพระองค์พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของอันดีไว้เลยจากคนที่เดินตามพระองค์นี่แหละครับชีวิตที่วางใจในพระเจ้าจึงเป็นชีวิตที่เป็นสุขพี่น้องครับสำหรับชีวิตคริสเตียนเรามีที่วางใจพระเจ้าของเราเป็นความวางใจของเราพระเจ้าเป็นความสว่างพระเจ้าของเราเป็นความวางใจของเราพระเจ้าของเราเป็นโล่พระองค์จะปกป้องเราให้ปลอดภัยและพระเจ้าของเรายังสามารถที่จะไว้วางใจได้ว่าเมื่อเราเดินไปกับพระเจ้าพระองค์จะประทานสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราท้ายสุดนี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีกำลังขึ้นในพระเจ้าทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ